ริมฝั่งทะเลคราม ทางตอนใต้ของกรีซ มีหญิงสาวผู้หนึ่ง นามว่าสไกล่า อาศัยอยู่กับมารดาในหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆ นางงดงามราวกับเทพี ผมยาวดุจสายไหมสีน้ำตาลแดง และดวงตาสีเทาราวกับคลื่นทะเลในวันฝนตก ตั้งแต่เล็ก สไกล่ามักจะเดินอยู่ริมฝั่ง หัวเราะ หยอกล้อกับฝูงปลา และใช้เวลานานหลายชั่วโมง นั่งฟังเสียงคลื่นเหมือนเสียงกล่อมจากแม่ผู้เป็นเทพธิดาแห่งน้ำ นางไม่เคยรู้เลยว่าเลือดในกายตนนั้นมีสายใยแห่งเทพอยู่ครึ่งหนึ่ง มารดาของนางคือครีซิส นางอัปสรแห่งท้องทะเล ผู้เคยเป็นผู้รับใช้โพไซดอน แต่กลับเลือกความรักกับมนุษย์ธรรมดา จนต้องลี้หนีจากโลกแห่งทวยเทพ ชีวิตของสไกล่าแม้ดูสงบ แต่ก็น่าจะไม่อาจยืนยาว วันหนึ่ง ขณะที่สไกล่านั่งอยู่ริมโขดหินใต้แสงอาทิตย์ยามเย็น มีเงาของใครคนหนึ่งปรากฏเหนือผืนน้ำ กลอคัส เทพแห่งทะเล ผู้เคยเป็นมนุษย์ แต่แปลสภาพโดยเวทมนต์ เขาหลงรักในความงามและความไร้เดียงสาของสไกล่า แต่ความรักของเทพย่อมเป็นดั่งพายุไม่อาจควบคุม เมื่อเขาเผยตัวและสารภาพรัก สไกล่ากลับปฏิเสธด้วยความหวาดกลัว นางรู้สึกได้ถึงความไม่ธรรมดาในแววตาของเขา และในท่าทีราวกับเฝ้ามองนางมาเนิ่นนาน กลอคัสเสียใจยิ่งนัก เขาเดินทางไปหาเซอร์เซ่ แม่มดผู้มีฤทธิ์แห่งเกาะไอกา เพื่อขอเครื่องดื่มวิเศษ เปลี่ยนใจสไกล่าให้รักเขาตอบ แต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือ เซอร์เซ่ก็แอบหลงรักเขาอยู่เช่นกัน เซอร์เซ่หลอกกลอคัสว่าเธอจะช่วยเขาสร้างยาแห่งความรัก แล้วปล่อยให้กลอคัสนำไปให้สไกล่าอาบลงในทะเล แต่แท้จริงแล้ว ยานั้นไม่ใช่เครื่องดื่มแห่งรัก หากคือน้ำคำสาปที่ปลุกพลังมืดในกายของสไกล่าให้ตื่นขึ้น ทันทีที่สไกล่าลงไปว่ายน้ำในถ้ำแห่งหนึ่งริมฝั่งร้าง ร่างกายของเธอก็บิดเบี้ยวและทรุดลง นางร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด เส้นผมกลายเป็นงู เสียงกรีดร้องแปลเปลี่ยนเป็นเสียงคำราม และจากบั้นเอวลงไป กลายเป็นฝูงหัวหมาที่แยกเขี้ยว หิวกระหาย ดวงตาสีเทาของนางแปลเปลี่ยนเป็นแดงฉาน และใจที่เคยรักธรรมชาติ กลับเต็มไปด้วยความโกรธเคืองและสับสน สไกล่าหลบซ่อนตัวอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่งใต้หน้าผาสูงชัน ใกล้ช่องแคบเมสซินา นางเฝ้าร้องไห้ ไม่รู้จะควบคุมตัวเองอย่างไร ความหิวที่ไม่อาจควบคุมเริ่มครอบงำจิตใจ ทุกครั้งที่เรือแล่นผ่านน่านน้ำแคบๆนี้ นางจะได้กลิ่นมนุษย์ ได้ยินเสียงหัวใจเต้น และไม่อาจห้ามตัวเองไม่ให้โจมตี เหยื่อรายแรกคือลูกเรือหนุ่มคนหนึ่ง ที่โดนหัวหมาด้านล่างงับขาขาดไปทั้งสองข้าง นับจากนั้นเป็นต้นมา ทุกคนรู้จักปีศาจแห่งช่องแคบ ที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยนามตรงๆ ปีศาจที่เคยเป็นหญิงสาวบริสุทธิ์ และบัดนี้กลายเป็นสัตว์ประหลาดนิรันดร์สไกล่าอาศัยอยู่ในเงามืดของหน้าผา ถ้ำของเธอกลายเป็นที่กล้องเสียงคำราม ทุกคืน ความเปลี่ยวเหงากัดกินจิตใจ ร่างของนางบัดนี้ไร้สิ่งที่เคยเป็นมนุษย์ มีเพียงใบหน้าที่เศร้าสอย และร่างที่พันด้วยสัตว์ประหลาด เธอยังพอมีสติ แต่สติที่อยู่ร่วมกับเสียงหัวเราะจากปากของหมาหัวมนุษย์สิบสองหัว และงูที่กระซิบไม่หยุดในเส้นผมของเธอข้าไม่ได้เลือกแบบนี้ สไกล่าคร่ำครวญในคืนที่ทะเลสงบ แต่น้ำตาของปีศาจไม่มีใครเห็น ไม่มีใครจำว่าเธอเคยเป็นใคร ในอดีต สไกล่าเคยมีมิตรผู้หนึ่ง คาริบดิส ธิดาแห่งโพไซดอน ผู้กลายร่างเป็นวังวนดูดน้ำจนกลืนเรือทั้งลำ สองปีศาจแห่งทะเลต่างอยู่ตรงข้ามกันในช่องแคบ แต่ไม่มีเสียงทัก ไม่มีคำพูด คาริบดิสในรูปของวังวนก็ดูดเรือไปอย่างไร้ความรู้สึก สไกล่าเองก็เฝ้ามองในความเงียบเช่นกัน ในความโดดเดี่ยวของเธอ เธอเคยพยายามร้องหาคาริบดิส แต่มีเพียงคลื่นที่โต้กลับมาหลายปีผ่านไป มีเรือรบลำหนึ่งแล่นผ่านช่องแคบ เรือของเจสันและเหล่าอาโกนัส ในการตามหาโกลเด้นฟลีส พวกเขาใช้กลอุบายจากเฮรา เทพีผู้ชาญฉลาด นำเรือผ่านช่องแคบโดยไม่ปะทะกับสไกล่า สไกล่ารู้ นางมองจากโขดหินสูง และรู้ดีว่าเรือนั้นผ่านไปได้เพราะเวทมนต์ของเทพ ไม่ใช่ความกล้าของมนุษย์ หัวใจของนางเจ็บลึก เพราะแม้แต่ตอนที่มนุษย์รอด ก็เพราะพวกเขาหนีเธอ ไม่เคยมีใครอยากมองเธอในฐานะสิ่งมีชีวิตที่เจ็บปวด หลายปีหลังคำสาปกลอคัสกลับมาอีกครั้ง เขาเห็นเธอแล้วต้องถอยหลัง สิ่งที่เขาเคยรัก บัดนี้กลายเป็นสิ่งที่น่าสะพรึง แต่สไกลล่ากลับนิ่งเงียบ ไม่ร้อง ไม่กรีด ไม่กัด นางจ้องเขาและพูดเพียงว่า ขอบคุณที่เจ้าทำให้ข้าไม่มีวันรักใครได้อีก กลอคลัสร้องไห้ แต่ก็สายไปแล้วเสียงของเซอร์เซ่ปรากฏในความฝันของสไกลล่า ไม่ใช่เสียงแห่งความรู้สึกผิด แต่เป็นเสียงเย้ยหยัน เจ้าไม่ใช่เหยื่อ เจ้าเป็นปีศาจอย่างที่ควรจะเป็น สไกลล่าตื่นขึ้นมาในความหนาวเย็น รู้ว่าถูกสาปซ้ำในจิตใจ ความโกรธเกลียดเริ่มแผ่ขยาย เธอเริ่มฆ่าเพื่อความสะใจ มิใช่แค่เพราะหิว รอยยิ้มเริ่มปรากฏบนใบหน้าของปีศาจวันหนึ่ง เรือของวีรบุรุษนามโอเดซิอุสแล่นเข้าใกล้ช่องแคบ โอเดซิอุสเตรียมรับมือกับทั้งสไกลล่าและคาริบดิสตามคำแนะนำจากเซอร์เซ่ ใช่แม่มดคนเดิม เขาสั่งให้ลูกเรือไม่ถืออาวุธ และสั่งให้เรือพายเร็วที่สุดผ่านหน้าผา สไกลล่ารู้ว่ามีใครบางคนพยายามเข้าใจนาง แต่ก็คงสายไปนางไม่อาจห้ามตนจากการใช้หัวหมากัดกินลูกเรือหกคนก่อนเรือจะผ่านไปได้ แต่ในห้วงวินาทีหนึ่ง สไกลล่าเฝ้ามองโอเดซิอุสตรงตา และเขาเองก็มองนางเช่นกัน ในบรรดาลูกเรือที่สไกลล่ากลืนกิน มีเด็กหนุ่มผู้หนึ่งอายุเพียง สิบห้า ปี ร้องขอชีวิตด้วยเสียงสะอื้นก่อนที่หัวหมาของนางจะขย่ำเขาเสียงกรีดร้องนั้นก้องอยู่ในหูสไกลล่าทั้งคืน ร่างกายของนางสั่นไหว หัวหมากลับร้องไห้เองด้วย สไกลล่าเริ่มเข้าใจว่าทุกชีวิตที่นางพรากไป ทิ้งร่องรอยไว้ในใจของเธอเสมอคืนหนึ่ง พายุใหญ่เข้า ไม่มีเรือแล่นผ่าน แต่สไกลล่ากลับปีนขึ้นหน้าผา เงยหน้าขึ้นสบกับฟ้า ราวกับท้าทายเทพเจ้าที่ทอดทิ้งเธอ หากข้าเป็นปีศาจจริง ก็เพราะพวกเจ้าเปลี่ยนข้าเป็นอย่างนี้ ฟ้าไม่ตอบกลับ ไม่มีสายฟ้า ไม่มีฝน เพียงแต่ลมเย็นๆพัดผ่าน ราวกับปลอบใจข่าวของปีศาจหญิงผู้มีหัวหมาเต็มเอว และผมที่กระซิบเสียงงูกระจายไปทั่วกรีซ ทุกเรือต้องหลีกเลี่ยงช่องแคบ ทุกเด็กต้องฟังเรื่องราวของนางก่อนนอน แต่ไม่มีใครรู้ชื่อของนางก่อนถูกสาป ไม่มีใครพูดถึงว่าเธอเคยเป็นหญิงสาวผู้รักท้องทะเล หลายร้อยปีผ่านไป ร่างของสไกลล่าเริ่มแข็งและกลายเป็นหินเพราะแรงคำสาปและความเจ็บปวดที่สะสม นางเริ่มนิ่งเฉย ไม่เคลื่อนไหว ไม่พูด ไม่ฆ่า มีเพียงบางคืนที่เสียงร้องไห้แผ่วเบาจะเล็ดลอดจากโขดหินสูง เสียงของหญิงสาวที่ยังอยู่ในร่างของปีศาจ กาลเวลาผ่านไป สไกลล่ากลายเป็นเพียงปีศาจในตำนานของกรีก ไม่มีใครรู้ว่านางยังมีสติ ไม่มีใครรู้ว่านางอยากพ้นคำสาปมากแค่ไหน ไม่มีใครให้อภัยเธอ และเธอก็ไม่อาจให้อภัยตัวเอง เพราะท้ายที่สุดแล้ว สิ่งที่เลวร้ายที่สุดในนาง อาจไม่ใช่ร่างกายของปีศาจ แต่อาจเป็นหัวใจของมนุษย์ที่ยังเต้นอยู่ภายใน